ดู นกมงคลครับ อ่า ผม อันนี้ อันนี้ที่ให้ กลุ่มรักนกสายห้าครับ อ่าให้น้องเขาไป เล่นดูครับอายุกงได้แล้วครับเนี่ย อ่ะ โชว์ดิ อ่ะเร็ว นี่ครับให้น้องเขาครับ ได้ได้อยู่ครับนกตัวนี้ครับสวยอยู่ครับ แบ่งให้น้องเขาไปเล่นครับ กลุ่มรักนกสายห้าครับผม อ่า นี่ครับผม สุดยอดเลยครับมึงไล่ครับผม ครับผมนกปลาครับ ปลาลอยครับผม แบ่งน้องเขาไปเล่นครับ อืม ให้กลุ่มคนรักนกสายห้าไปเล่นดูครับ บ่าร้อยครับผม อ่ะ อ่ะโชว์อีกดิ เอาไหม เอาอืม มึงไล่กันครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับสู่นกแล้วครับ อายุกงได้ครับผม ครับปีใหม่นะครับน้องเขาสิมาเอาครับ แบ่งน้องไปเล่นครับ นกปลาตัวนี้สวยอยู่ครับผม ลายได้อยู่ครับ อายุกงเลยครับไอ้น้องไปฝึกเอาครับผม นี่นกไม้ผมหรอกครับ คัดขึ้นกรงไว้ซีดอก ดูลายครับดูลายครับ ลายสวยป่ะครับ ครับผม นกผมครับ อาจารย์ทุกท่านครับ คนรักนก อันนี้ เดี๋ยวบัวแต้มครับผมนี่บัวแต้มครับ อืม สู่นกแล้วครับ กลุ่มรักนกก็ไปเล่นไม่เสียไม่ผิดหวังครับผมนกตัวนี้ครับ ลายใส่ได้ครับผมลายดีอยู่ครับ ผมเอาปอกกาแฟใส่ไว้ครับปอกน้ำครับ แยกขึ้นครับ โอเคครับผมสู่นกรู้ครับ ไปกันเล่นได้เลยครับผมอายุกงได้แล้วครับผม อันนี้ก็ กระหม่อมแก้วครับ กระหม่อมแก้วครับ สองกุ๊กเต็มครับ สอง อันนี้ กุ๊กเดียวครับ ตัวนี้กุ๊กเดียวครับ ที่อยากเป็นโพ้นอยู่ครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ เบิ้งให้เล่นครับ เอาไปบ่ผิดหวังครับ ผมคัดขึ้นกรงอายุได้แล้วครับปีกว่าแล้วครับนกตัวนี้ ครับ แบ่งให้น้องไปเล่นครับ กลุ่มรักนกสายห้าครับผม คลิปนี้ไว้สักนิดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ